ธรรมะในชีวิตประจำวัน เรื่อง ทะเลาะกัน ทะเลาะกันในเรื่องความสามารถที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องเชื้อชาติที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องศาสนาที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องอุดมการณ์ที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องภาษาที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องธรรมเนียมประเพณีที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องความเห็นที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องการศึกษาที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องฐานะที่ต่างกัน ทะเลาะกันในเรื่องความต้องการที่ต่างกัน ทะเลาะกัน